สิ้นแล้วมือปราบในตำนาน สิ้นพลตำรวจเอกบัณฑล ตัณฑไพบูลย์ มือปราบเดี่ยวดำ ดับแก๊งตี๋ใหญ่จอมโจรในตำนาน สิ้นตำรวจเอกบัณฑล ตัณฑไพบูลย์ อดีตมือปราบเดี่ยวดำ ดับแก๊งตี๋ใหญ่จอมโจรในตำนาน ข่าวเศร้าวงการตำรวจหลังสูญเสีย มือปราบฝีมือระดับตำนาน พลตำรวจเอกบัณฑล ตัณฑไพบูลย์ อดีตมือปราบแก๊งตี๋ใหญ่จอมโจรในตำนาน หลังเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด เฟซบุ๊กผู้พิทักษ์โพสต์ ภาพ พลตำรวจเอกบัณฑล ตัณฑไพบูลย์ พร้อมข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพลตำรวจเอกบัณฑล ตัณฑไพบูลย์ มือปราบตี๋ใหญ่ที่ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด โดยมีผู้เข้ามา แสดงความเสียใจด้วยเป็นจำนวนมาก พลตำรวจเอกบัณฑล ตัณฑไพบูลย์ เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบหก ปี เป็นหนึ่งในตำนานนักสืบพันธุ์แท้ที่จับผู้ร้ายมานับไม่ถ้วน ตลอดอายุราชการและเป็นหนึ่งในทีมระดับตำนานที่ปราบจอมโจรตี๋ใหญ่เมื่อราวๆ สี่สิบ กว่าปีก่อน จากข้อมูลทุก คนทราบกันดี ตี๋ใหญ่เป็นจอมโจรปล้นฆ่าในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เวลาผ่านไปขอบเขตการก่อเหตุ ก็ แผ่ขยายมาจนถึงกทม ประชาชนทุกคนต่างหวาดกลัว กรมตำรวจสมัยนั้นก็ต้องเร่ง กำราบให้เร็วที่สุด หนึ่งในแผนสำคัญคือการส่งพลตำรวจเอกบัณฑล นายตำรวจชั้นประทวนในขณะนั้นเข้าไปคลุกคลีและหาข้อมูลกับแก๊งโจรเป็นหนึ่งในหน้าที่เสี่ยงอันตรายมากๆ เพราะหากผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว อาจจะไม่ได้กลับมา อีกเลยก็ได้แต่ในท้ายสุดตี๋ใหญ่ก็สิ้นชื่อ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าสองสี่ ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม